สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่อง เลี้ยงไก่ไข่นะครับ ตัวนี้ไก่ไข่ผมก็เพิ่งเคยเลี้ยงครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็อาศัยสร้างโรงเรือนเองทุกอย่าง ไม่มีช่างอะไรมาช่วยเลย ก็เลยประหยัดงบไปหน่อย ตัวนี้ ตอนแรกอ่ะผมเลี้ยง แต่ตอนแรกอ่ะผมเลี้ยง จนล็อกนี้ก่อนสองล็อกนี้ เดี๋ยวต้องขอปิดเพลงก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ทีนี้เราก็เปิดเพลงให้ฟังด้วย
Power off.
ทีนี้ผมเลี้ยงครั้งแรกนะครับ ล็อกฝั่งนี้ ทำล็อกฝั่งนี้ก่อน ลองเลี้ยงดูก่อน แล้วปัญหาที่เกิดก็คือเลี้ยง ลงทีละ15ตัว3ครั้ง ปัญหาที่เกิดก็คือมันจิกกันนะครับ มันคนละรุ่น แล้วก็เลย มีปัญหาเรื่องแหละเวลาลงคนละรุ่นมันก็จะจิกกัน การแก้ปัญหาตัวนั้นผมก็เลยการแก้โดยการที่ แยก ก็กั้นในคอกแหละครับ ก็แยกไว้ ก็ประมาณ2อาทิตย์ กั้นไว้ในแล้วก็ค่อยปล่อย ก็ช่วยได้อยู่นะครับ ก็หลังจากนั้นก็อยู่ด้วยกันได้ แต่ มันก็จะแย่งอาหารกันหน่อย แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าเลี้ยงก็เลี้ยงครั้งเดียวเลย เนื่องจากผมไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงก็เลยลองเลี้ยงดูก่อน มัน work ผมก็เลย เอามาอีกเงี้ยมันก็เลยมีปัญหา พอเลี้ยงได้สักพักก็ อีก3เดือนก็ลงเพิ่มอีกฝั่งนี้ครับ อันนี้จะเป็น2คอกนะครับ แยก2คอก มันไม่ได้วางแผนไว้ก่อนครับ มันคอกก็อยู่ในคอกอีกที ในเล้าอีกที ก็เดินผ่านทะลุฝั่งนี้มานี่ด้วย ก็จะ ลำบากหน่อย เวลาเก็บไข่ แต่ตัวนี้เราออกแบบมา รางอาหารจะอยู่ด้านนอกนะครับ ผมวางรางอาหารไว้ด้านนอกหมดเลย เนี่ยก็จะสะดวกในการให้อาหาร ตอนแรกก็วางรางปกตินะครับ ปัญหาคือว่าเวลาไอ้พวกนี้มันกินเนี่ย มันจะกินไม่เหมือนสัตว์อื่นนะครับ เวลาจิกมันก็จะสะบัด อาหารก็กระเด็น ก็เลยซื้อไอ้ตัวฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดตัวเนี้ย มาติด ก็ใช้กาว ร้อนหรือน็อตยิงก็ได้ครับ ตัวนี้ใช้ท่อ4นิ้วนะครับ ตัดครึ่ง ก็ช่วยได้อยู่ ก็ปัญหาเรื่องกระเด็นนี้ไม่มีละ ตัวนี้ผมสร้างแล้วก็ออกแบบไว้ตอนแรกเลยว่าให้มีช่องตรงนี้ มันก็เลยดู สวยงามไปในตัวด้วย ก็คือวางอิฐบล็อก1ชั้น แล้วก็ เราก็วางเหล็กกล่อง แล้วก็ใช้ตะข่ายก็จะถูกหน่อยใช้ตะข่ายแทนที่จะเป็นลวดเหล็ก ตะข่ายนี้ก็หมดแค่ เท่าไหร่เนาะ180 บาท ล้อมรอบคอกเลย ก็ประหยัดไป ฝั่งนี้ก็ทำเป็น กรงทึบนะครับฝั่งทึบ ก็ช่วยบังลมบังอะไร เวลานอนก็ทำที่ให้เขานอนหน่อย ถ้ามาลงตอนแรกๆอย่าเพิ่งทำไอตัวรังไข่นะครับ เพราะปัญหาก็คือไอเวลามันยังไม่ไข่มันไปขึ้นไปนอนข้างบน แล้วก็ขี้ใส่ เราต้องดูก่อนว่าไก่เราจะไข่ตอนไหนเราค่อยเอารังไข่ไปติดนะครับ เนี่ยมันก็จะนอนบนที่ของมัน ให้นอนให้ไข่ มันเป็นสัญชาตญาณของมันนะครับ มันขึ้นไปไข่เอง แล้ว ระบบน้ำของเราเนี่ย ผมก็จะทำไว้ด้านหลัง ตอนนี้ระบบน้ำก็เปลี่ยนหลายรอบแล้วครับจนตอนนี้ผมคิดว่ามันลงตัวที่สุดแล้ว ตอนแรกเอาไว้ด้านหน้าคู่ ก็อาหารก็ คือไม่ พอที่ให้อาหาร เราไก่ที่เราลงก็เลยย้ายมาอยู่ด้านใน พอย้ายมาอยู่ด้านในมันก็แฉะ สรุปก็เอาออกมาด้านนอกตัวนี้เป็นรอบ ที่3ตัวนี้น่าจะลงตัวสุดแล้ว และสะดวกด้วย ก็จะทำเป็นลูกลอย เล็กๆนะครับ สั่งได้ตามพวกออนไลน์นะครับ Lazada Shopee ถ้าสั่งจากประเทศไทยก็ตัวละ80 กว่าบาท ถ้าเราไม่รีบก็สั่งจากจีนตัวละ40 บาท ดีครับสายตัวนี้เป็นสายพวก สายน้ำดื่มนะครับนี้ผมต่อใส่ถัง แล้วเข้าถังอีกทีทีนี้เวลาเราเติมยาเติมน้ำเนี่ยมันก็จะเติมอัตโนมัติเวลาน้ำลด ผมจะให้เติมอัตโนมัติก็มีวาล์วกั้นไว้ด้วย เวลาเราเติมยาหรือวิตามินก็เติมใส่นี่ได้เลยนะครับ เนี่ยพอน้ำมันได้ระดับมันก็จะลดลงแล้วก็หยุด แล้วก็ คอยทุกวันเราก็คอยมาทำความสะอาดนะครับ เพราะ ถ้าไม่ทำความสะอาดมันก็จะดำมากเลยในท่อน้ำ เวลาถ่ายความสะอาดเราก็จะเปิดทิ้งตรงนี้ได้เลย ผมจะต่อท่อจากตรงนี้เพื่อระบาย น้ำก็จะเติมอัตโนมัติ ทีนี้วาล์วลูกลอยพอน้ำลดมันก็จะเติม อัตโนมัติ ตัวนี้เป็น2ล็อกผมก็จะทำสองอันนะครับ ด้านนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ นี้พาดูรอบๆก่อน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรก็สอบถามคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่ารายละเอียดเลี้ยงยังไง หรือพวกนี้ทำยังไง เดี๋ยวผมก็จะไปตอบในคอมเมนต์อีกที ผมผนังฝั่งเนี้ยก็บังแดดบังลมได้ดีครับ ถ้าระวางงี้มันก็จะโล่ง หน่อย ลมถ่ายเทสะดวกดีครับ ไม่มีกลิ่น ด้านข้างนี่ก็จะเลี้ยงแหนแดงนะครับ พวกนี้แหนแดง ก็เลี้ยงไว้ให้ไก่โดยเฉพาะครับ ก็จะลดต้นทุนเราได้ดีเลย เดี๋ยวก็จะมาพูดถึงเรื่องบ่ออะไรอีกทีแล้วกัน ทีนี้ผมก็จะพูด รวมๆหน่อยว่า เราเลี้ยงยังไง วิธีให้อาหารให้น้ำยังไงเนาะคือคลิปนี้ พอคลิปหน้าเดี๋ยวมาพูดถึงว่า รายละเอียดต้นทุนยังไง มาบอกอีกทีแล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อย คน กุ๊ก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 